โอเคครับทุกคนสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มีอะไรจะมาบอก วันนี้ดีใจมากเลยเพราะว่าวันเนี้ย ได้เอิ่ม เช็คเห็นเช็ค backroom นะ อัปเดต วันนี้เลย เห็นมันบอกอะไร backroom portal และผมขอโทษทุกคนด้วยนะที่เออเขียนแคปชั่นว่า end นะแปลว่าจบใช่ไหมความจริงมันยังไม่จบนะ เพราะผมยังไม่ได้หาทางออกเสร็จเลย เจอรหัสแต่ผมไม่เจอทางออกอะนะ ต้องขอโทษทุกคน อันนี้ขอโทษจริงๆ ขอโทษมากๆเลย เดี๋ยวแป๊บ ใส่ชุดก่อน ใส่ชุดเสร็จแล้วเดี๋ยวเฮ้ย มีอะไรด้วยเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวดูดิ มีอะไรเพิ่มไหม ไม่มีเหรอ อุ้ย อันนี้เปลี่ยนคนแล้วด้วย อุ้ย นี่ไงมี teleport ด้วย New level to use teleport อ๋ออะไร มีเลเวลด้วยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย มีเพิ่มแล้วว่ะ ดีดีดี เมื่อกี้เห็นมีเสียงอะไรชึกชึกชึก ไม่มีอะไรหรอกมั้ง เอ้า ไอ้นี่มันหายไปไหนแล้ว มาทำไมกันตรงนี้เยอะจัง โอ้ มันจะอัปเดตเยอะนะเนี่ย ของที่คุ้นเคยก็เหมือนจะหายไปเต็มไปหมดเลย ในนี้มีไหม อาจจะมีแบบเพิ่มขึ้นมา ไม่มี อันนี้มีไหม โอเคยังมี โอ้ หายไปเยอะเลย อุ๊ย โอ้โห อัปเดตเต็มไปหมดเลย นี่มันตัวอะไรเนี่ย ออกไป ตาย ตาย ตายซะ มันไปไหนกันแล้ว อุ๊ย เจ็บไหมเนี่ย อะไรจะตายวะเออเออ ตายยากตายเย็นจังเลย เออ โหมันเกิดตรงนี้เลยเหรอ มาสิ ไปเลย ไปเลย ออกไปเลย ไปออกไป ยิงนะ ยิงนะ ยิงได้นะเนี่ย เนี่ย ยิงนะ ยิงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจ้ะ อุ๊ยอุ๊ยไอ้ไอ้อีบ้า อืม อะไรเนี่ย ไปได้ยังมันคืออะไร ไอ้คำข้างบนนี่มันคืออะไรก่อนเนี่ยไอ้เนี่ย เป็นโค้ดเหรอหรือยังไง มาสิวะ มา มา มาเลย มา ตายได้สักที ฮ่าฮ่า ยิง โอ้มีของเต็มเลย แล้วก็มีแค่นิดเดียวนะเนี่ย โอ้ยตรงที่มันไม่มีอะไรมันก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลยเนาะ มีกันเยอะนี่หว่า หายไปไหนกันหมด ตอนนี้เหมือน ไม่ค่อยมีอะไรเลยนะเนี่ย เฮ้ย ดูดิสมุดโน้ตมันทำอะไรได้ไหม ไม่ได้เหมือนเดิม โอ้ เอาเลย มา เข้ามา อ่า เออ พูดจากันแบบนี้มันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย หึ อะไร โอ้โห นี่มัน โอ้ย หยุด หยุด ตาย ตาย ไงฮะ โดนหลอกมาสินะ งั้นก็ตายซะ ฮ่าฮ่าโดนยิงฟรีไปซะ เปิดที่จะยิง พวกแกเป็นอะไรกันมากปะเนี่ย ปิดประตูทำไม มันไม่ช่วยพวกเราอยู่รอดหรอก มันจะช่วยพวกเรานั้นเสียเวลา เพราะฉะนั้นอย่าพยายามเสียเวลา จงฆ่าพวกมัน สวย โอ้เช็ด ชีวิตของข้า มีเพื่อเสียสละ บันไซ เอ๊ะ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  เอ๊ะเอ๊ะ มาดิมาดิวะเออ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  เออมามา ยิง ลมลุย พวกเราจะไม่ยอมแพ้โดยเด็ดขาด แล้วก็จะไม่มีวัน ยอมพ่ายแพ้แก่พวกนี้ แต่จะพ่ายแพ้กับการหลงทางปัญญาอ่อนแบบนี้ งงเหมือนกัน เอามาทำไมยังไม่รู้เลย มีให้ดูทิศ อันนี้ จุ๊บ อ้าวโดนด้วยเหรอ งงเหมือนกันโดนด้วยเหรอ งง ทำไมมันโดนล่ะเนี่ย โอ้ยโอ้ย บันไซ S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  มามา มา มา A A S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  พวกเราชนะแล้วและข้าขอฆ่าตัวตายหน่อย เอ้า What the fuck อัปเดตเหรอหรือยังไง แบบ เป็นอัปเดตเหรอแบบไม่ตายอ่ะ เอ้า เอ้า อ๋อ รู้แล้วทำไมไม่ตาย กระโดดตรงจังหวะ แม่อะไรมันจะโชคดีขนาดนี้ อันนี้ถึงกับเป็นทางออกปะ เฮ้ย เฮ้ย นานี่ โย่บร เออ มันที่ไหนเนี่ย นั่งดูด้วยได้ไหม เฮ้ยโย ฮะ ฮะ เฮ้ย เดี๋ยว เออ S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  ข้ารู้แล้ว นี่ ข้ารู้ความจริงแล้ว ข้ารู้ความจริง ปิดดีกว่า ให้เป็นความลับต่อได้ไหม โอ้ ไม่ได้แล้วเหรอ ฉันว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆเลย มันไม่มีอะไรจริงเหรอ ฉันไม่เชื่อ เดี๋ยวมันลึกเลยนี่น่ะ มันอยู่ลึกเลยนี่ มีอะไรให้เข้าไหมอยากเข้า เข้าทางนี้ดีกว่า เพื่อจะมีอะไรมากกว่านี้ ไม่สิ เดี๋ยวนะ ไอทางที่เราเข้าไปเมื่อกี้ จึ๊บจึ๊บ หรือว่ามันจะมีทางลง ไม่มีจริงดิ โอ้ โอ้ มันตายแต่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  โอ้ no อย่า เอ้า เอ้ย ไอ้บ้า โอ้ย เอ้า ไม่โดนอีกอ่ะ เฮ้ย แกคิดว่าฉันยอมง่ายๆงั้นเหรอ คิดผิดแล้วล่ะ ไป อย่า มาดิ มา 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 เออเออเออ เออ เมื่อไหร่แกจะตายวะ ตายยากตายเย็นจังวะ ตาย สวย ไม่เป็นไร ฉันเข้าใจว่าตัวของเช็ค ตัวของเช็คหรือตัวของทุกตัวเนี่ย ถ้าเราแตะเราจะตายได้ แต่ทำไมอยากทำอะ No clip งงมากเลยเลยคือ no clip อะ ค่าเยอะจัง โอ้ ฉันค่าแปดเอ็ดแล้วเนี่ย ฉันว่ามันดูเวอร์ยังไงก็ไม่รู้นะ อยู่ไหน ยิงยิงยิง ระดมยิง เจอแค่นี้จริงๆเหรอวะเนี่ย เฮ้ย นี่มันไม่มีอะไรเลยเหรอเนี่ย ฮะ ถามจริง โอเคนะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ผมก็ขอเป็นแค่เท่านี้แหละ ผมว่าตอนเนี้ยผมหาอะไรไม่เจอแล้วแหละ ผมหาเจอแค่นี้จริงๆนะ เจอแค่ achievement อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ของก็ไม่มีอะไรเพิ่ม แล้วก็ไอไอประตูก็ไม่มีอะไรให้ทำนะ ประตูยังหาไม่เจออยู่เหมือนเดิม อันนี้ก็ยังหาอะไรไม่เจอเหมือนเดิม ผมว่าเดี๋ยว เดี๋ยวผมอาจจะมาถ่ายต่อหรือ หรือ หรืออาจจะไม่ได้ถ่ายต่อนะ แต่ว่าผมว่า อี พี อี พี ที่ห้ามั้งห้าก็โหจบไว้แค่นี้แหละ Backroom อะ อี พี หก ผมหวังว่าผมจะเจอคนอื่นด้วยนะ อาจจะพาคนอื่นมาเล่นด้วยนะ โอเค ตอนนี้ผมไปแล้ว บาย